สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ วันนี้เราอยู่กับพ่อลูกอ่อนค่ะ เอฟ ซี
ลูกอ่อนใส่ลูกบ้านได้ออก
เอาลูกมาตั้งแต่ออกมา อนาคตพ่อลูกอ่อนก็ได้ รีบทำรีบทำหนู
อืม
ทำให้มันขันแข็งหน่อยดีป่ะ ขยี้ดีๆนะเดี๋ยวผ้าเขาขาด <laughs>
อย่าอายคนนะ ไม่เคยมีประวัติมาอย่างนี้
ขยี้ดีๆขยี้ดีๆหนูขยี้ดีๆอันนี้ยังดีได้ดิอันนี้พระท่านเปิดขี่ได้ดิ
เปิดขี่กระจับโยนทิ้งเลย
<laughs> อันนี้ยังเป็นผ้าใหม่อยู่นะ
เพราะว่าเราซื้อมาเยอะอยู่เดี๋ยวเราโยนทิ้งไปเลย
ซักยังไงก็ได้ อันนี้มีแต่ผ้าอ้อมพี่เสื้อผ้า ซักไปแล้ว
อันลูกเพิ่นที่ท่านได้ใส่สามเดือนสี่เดือนมันก็บ่ทันได้ใส่เลยนะกูก็ยังปีหนึงพุ่นละมั้ง
ใส่เป็นยังมันสิบ่ได้ใส่ สิมาปีจังใด
มันจะไม่ใส่
เอ้า ลูกออกมานี่สิให้ลูกใส่อีหยังบ่ต้องใส่เสื้อผ้าติ
เขาก็ใส่เสื้อผ้าอ้อมพอละเนาะ
บ้าบ่เขาก็ต้องใส่เสื้อผ้าแล้วเนาะ
เฮ็ดกงโจกงโจคือ
บีบน้ำอันนี้มันออกด้วย ขยี้ขยี้ขยี้
พี่คือบ่มาเฮ็ดเอาเอง
แล้วก็บีบบีบ
ฮะ
ก็เอาซักเสื้อผ้าไปแล้วเดี๋ยวตัวก็ต้องซักผ้าอ้อมตัวแล้วเนาะ ซักทีละผืนดิ
เอากับพื้นเดียวปานไหนนี่
แม่นบ่มันใหญ่ปานนั้นติ
ชอบเพียงนะชอบเพียงนะ
ขยี้ดีๆ เดี๋ยวสีมันตก แล้วก็บีบน้ำมันออกเออ
ก็มาบอกไอ้สอนจระเข้ว่ายน้ำบ่
อื ม
เขาได้มาหาคนเหรอลูก
<laughs> บู ซัก
ลูกคนนั้นไม่ยังในซักผ้าอ้อมละ นอนเนอะคนนี้ลูกมาลงเด้ง
อย่าไปยากน้ำมันแมวนะ ซักเข้าไป
มันเห็นในซักผ้าอ้อมหายาก
หอมไหมน้ำยาหอมไหม
ทำไมไม่ซักใส่ปั่นเครื่องปั่นมือไปเลย
บ้าบอกเขาไม่ให้ปั่น
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไผว่าเลย มึงบ้า
<laughs> มันสีสบายเกินอะนะ
โมแมนหรอกให้ใส่เครื่องปั่นเลย เครื่องปั่นกับขยี้นี่กูว่าขยี้นี่หนักกว่าเครื่องปั่นอีก
เป็นยัง
มันแห้งกว่า
ก็ไม่ได้ให้ขยี้แรงขนาดนั้น ก็เวลาเขาซักผ้าขี้จังซี่ไงห้าม
ซักผ้าขี้ตีผ้าอ้อม
ห้ามมันบ่ออกเขาก็ต้องเอามือขยี้ขยี้นำมันเนาะ อีหยังคือจุ่มบีบจุ่มบีบจังซั่น ทำไมไม่พือมันออกล่ะ กางมันออกแล้วก็ จุ่มน้ำแล้วก็ขยี้แล้วก็ดีด
ลูกเฮาไปเห็นเด็กซักผ้าอ้อมยากเลย
อ้าวอันนี้ลูกหมาบ่เนี่ย
ใส่โทษเฮา นะดงนิ่งนะได้ละได้ละ
นอนแล้ว ซักเร็วๆซักเร็วๆ ชักช้าจริงๆเลย ภาวนาเลย นั่งหลับตาภาวนาอีหยัง
บ่เคยคิดเคยฝันเลย ว่าสิได้มาซักผ้าอ้อมให้ลูก
เอาบ่ซักผ้าอ้อมให้ลูกสิไปซักผ้าหยัง สิไปเฮ็ดอีหยังเอา
บ่เฮ็ดหยังแล้ว
ซักเข้าไปอย่าบ่นอย่าบ่น
ไม่เคยคิดเคยฝันเลย มันคือบ่ออกมาจักเดือนสองเดือนมันย่างเว้าอันได้รู้ความคือแมวคือหมาแล้ว
เอา
เนาะ
แม่กับหมาเพิ่นรู้ความหม้องใด ก็เว้าหา <laughs> ทำให้มันดีๆดิ ดมดิมันหอมไหม <laughs>
เป็นสีตุตุ
นั่นๆๆผ้าห่อตัวนะซักดีๆนะน่ะ
จักนาทีละ
ซักไปอย่าจม
ปวดขาปวดแข้ง
แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าอีกสามน้ำ <laughs> ทำดีๆ
ใส่อันราวตากผ้าซื้อมาก็บ่ม่มอันห้างเฮาคือเก่านี่
เอาอันนั้นเขาเอาไว้ตากผ้าอ้อม ค่ะมันไม่เห็นไหมมันมีที่เหน็บน่ะเขาเอาไว้ตากผ้าอ้อม
ตากน้ำมื้อนี้ก็พลาดไปเลยบ่ได้
กัน กันมันปลิวกันมันปลิว
มันจะปลิวไปไหนน้องเอ้ยพยายามปลิวคือบ่ตากอยู่ในห้องพุ่น
<laughs> มันก็สิแห้งติ อันนี้เราบ่ได้ปั่นแห้งเนาะมันสิแห้งง่ายบ่นี่
เนี่ยแง่มัน โอ้ยสิบ่เห็นเอาไปตากแดดไว้พอได้ข้าวเลย
น้ำหยด ติ่งติ่งเขาไม่ให้ตากแดด
เป็นไรอีกไม่ฆ่าเชื้อเหรอ
ไม่เอาตากในร่มนี่แหละให้ลมมันผ่านเฉยๆตากแดดแต่สีมันตก
มาซักนี่ก็มาซักเบิ่ง
ป๊าดโตคิดเบิ่งว่าเราซื้อ
บ่เป็นหยังคือยาวมาซักหม้องผ้าหม้องนี้เบิ่งน้ำมันไหลเข้าไปในเรือนเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกวาดก็ได้ แต่ต้นนี้มันห่มเนาะ
ทำบ่
แล้วมันก็ไก่ก๊อกน้ำน้ำก็ได้ซักตรงนี้แหละ
เบิ่งควายมันอยากกินหญ้ามันเอา
<laughs>
มันก็เดคอมามันก็บ่ถึง
ให้เรามาให้มันกินแต่อันเฟี้ยงเนาะ
กินแต่มาม่าเด้ละเบียร์ละกูก็ได้
รีบซักหนูรีบซัก เหลือผ้าเหลือผ้าห่มอีกนั่นน่ะเหลือผ้าเช็ดตัว ซักอันนี้เสร็จแล้วก็ผ้าเช็ดตัวมาลง
ต้องติดเครื่องกรองน้ำแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ทำไม ดูน้ำในกะละมังนั่นนี่มันเป็นอันในตะกอนเห็นไหม
เดี๋ยวพี่จะติดให้เครื่องกรองน้ำสูตรแม่กาลเกตอ่ะเคยเห็นไหม
มันเป็นหินปูน หินทรายหินกรวดอะไร
อืมนั่นแหละเดี๋ยวจะติดให้ สูตรแม่เกดครับ ขนาดกะละแมยังมีของแม่เกดเลย อันนี้ก็เครื่องกรองน้ำของแม่เกดเหมือนกัน แม่กะละเกด ไม่ใช่ดิแม่เกดสุราง
ถ้างั้นก็มาตากผ้าเดี๋ยวซักเอง โอ้ตากยากแห้งเนื้อเสื้อผ้านี่ ตัวน้อยๆนี่กว่าสิเข้าอันไม้แขวนได้
มันหน่อย
เฮาอุตส่าห์ซื้อไม้แขวนหน่อยมาเลย
ถ้าไม่แขนไงตาง่ายเลยสวมเข้าไปเลย
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไม่งั้นเอวกางเกงก็ยืดหมดเลยดิ นอกจากจะไปซื้อที่พวงหนีบนะมาหนีบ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 มาเลย แต่มันก็สิบ่ได้กางออกมันก็สิบ่แห้งง่ายอีกล่ะ เสื้อผ้าเด็กหน่อยนี่แพงแพงเด้อ ตัวน้อยๆนึงมันคือแพงค่ะ
เงียบยากเนาะ
อุ้ย บัดเสื้อผ้าตาเฮาตัวบักอย่างใหญ่ตัวละร้อยตัวละแปดสิบ
เสื้อแถมปุ๋ยตัวละสามสิบบาท
บัดอันนี้เอียง เป็นชุดเสื้อกับกางเกงซื้อกับสองร้อยสามร้อยเลยชุดหนึ่ง เธอรู้ไหมว่าพ่ออ้อมโหลเท่าไหร่เนี่ย
สี่ร้อย
โหลละห้าร้อย สุดยอดเลยยี่เบาๆหน่อย
เอามาหันว่าหยีแห้งๆบัดนี้ก็ว่าหยีเบาๆเนาะ
<laughs> มันบ่ทันมีขี่เปอะขี่ยิงค่อยๆก็ได้ เดี๋ยวมันสี
นี่ขี่เขาก็บ่ได้มาเฮ็ดจั่งซี้ดอก เขาเอาไปหม้องใดน้ำมันไหลๆเขาก็ไปถิ่มใส่ถิ่มใส่แล้วก็ไป
ให้ปามตอดบ่ <laughs> บ้าน
เออ เอาเสียกห้อยไว้ก็ถิ่มใส่
บ้านเธอไม่ได้อยู่ติดลำธารนะจะมั่วหรือเปล่า
ซักผ้าขี้ตีผ้าเหี่ยว ผ้าอ้อมรุ่นสมัยซุมื้อนี้กับผ้าอ้อมแต่กี้มันบ่คือกันเนาะ เบิ่งติล่ะ
มันมีสองแบบอันนี้อันนี้มันแบบสำลีอีกแบบหนึ่งที่แม่ซื้อมาไอ้โหลละห้าร้อยมันจะเป็นสองชั้น
เนาะ
ใช่ลองดูดิมันจะเป็นตาข่ายชั้นหนึ่งกับผ้าชั้นหนึ่ง อย่างดีเขาเลยล่ะสปรับพรีเซนเตอร์รีวิวเสื้อผ้าเด็กน้อยนะ <laughs>
เราสิใส่ชื่อลูกเราว่าหยังดีวะ
เด้อเพราะท่านมีซื้ออยู่ เห็นไหมนะผ้าห่อตัวตรงนั้นมันเป็นหัวสุบนะเห็นไหม
อืม
จับตรงหัวมันขึ้นเออแล้วก็
ทำไมต้องเป็นหัวสุกเลย
ยุมยุมยุมน้ำ ก็เอาไว้สุบหัวไงแล้วก็ห่อตัว
อันนี้มาซักเอาเองนะเขาซักบ่เป็น
เอาก็แค่ผ้าเฉยๆก็
ไม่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 ทำไม่เป็นหรอก ไม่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 
แค่ย้ำย้ำย้ำแล้วก็บีบน้ำออกเฉย
หอดถุงเท้าเบิ่ง จั่งซี้มันบ่แพงอยู่ว่ามันเฮ็ดยากเนาะ
<laughs> แล้วก็บีดเด้อ ไม่จะไปซักยากอีหยัง ต่อไปเธอก็ต้องเป็นคนซัก <laughs>
เดี๋ยวเราจ้างคนมา
เหลือล้างขวดนมนะเธอยังไม่ได้ล้างขวดนมนะ
มันกินนมแมงอยู่บนหลังอ่ะ
เอากินนมแม่มันก็ต้องใส่ขวดนมคือกันตัว
บาทมันก็ดูดจากเต่าเลยเนี่ย
เอาดูจากเราก็สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่เขาก็
เฮ็ดเวียกอีหยังถามแหน
เขาก็ปั๊มใส่ถุงแล้วน่ะก็เทใส่ขวด
่ จะไปเฮ็ดเวียกอีหยังนั่นน้อง
ก็ดีเด้ซักผ้าซักแพร
เอ้า ไม่ใช่จะไปเฮ็ดเวียกเห็นแม่นบ่สมมติว่าลูกกินนมมึงสิเอาขวดไปให้มันถือกินเอาเองจังซี่
ก็ให้มันนอนกินแล้วเนาะ
มันก็ต้องจับให้เหมือนเดิมป่ะล่ะ
ไม่ต้องไปจับให้มันหรอกเอาผ้ารองให้มันดูดกินเวลามันนอน
เต้า โอ้โห
เอ้า ไอ้นี่ไม่เคยเลี้ยงลูก
แล้วล่ะครับพี่พี่
เทน้ำออกแล้วก็เปิดน้ำใส่ เทออกไปทางนู้นโอ้ยทำดีๆเดี๋ยวอ่างอาบน้ำลูกฉันห้าง
โอ้ยนี่บอกเปิดนี่
แล้วก็พูดไปเปิดน้ำมา
ไปเอาให้ได้เองครับ
นะ ไปละค่ะ เอฟ ซี ไปซักต่อก่อนมันซักไปแล้วตรงนี้